นี่ครับรถผมก็ได้มาจอด อยู่อยู่โดมแล้วเนาะ ผมมาจากจังหวัดขอนแก่นครับเมื่อกี้นะผมไปธุระ เลยแวะเข้ามานี่มือที่บ่มี บ่มีศิลปินอยู่มื้อนี้ นะครับศิลปินเดินทางไปทำการแสดงอยู่กรุงเทพเอาผมผมสิดับเครื่องรถซะก่อน ผมสิดับเครื่องรถผมสิลงไปถามข่าวว่าผู้ใดอยู่นี่เนี่ย โอ้ยมิดอิ่มซิมครับ เห็นตาบ้าน เห็นตาพ่อบ้านแม่บ้านอยู่ นี่คือบ้านพักสำนักงานแห่งใหม่ หรือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ แล้วผมสิผมเห็นแตรถแห่แสดงว่าวันนี้รถแห่บ่อยู่บ่มีคนบ่มีงาน สวัสดีครับป๋า อันนี้รถรถหมอลำ จอดไว้นี่เบิดทุกคนรถหมอลำ อยู่ในหลังคาโอ้ยจะมันเฮ็ดดีให้ ว่ามันเต้นรถ มื้อนี้บ่มีงานบ่ครับมื้อนี้รถแห่เฮา
บ่ครับมีเสาร์อาทิตย์
มีเสาร์อาทิตย์บ่ก็สิเริ่มเริ่มบ่หลายปานใด
แม่นครับ
เพราะว่า มันเข้าพรรษาแล้ว
อยู่ทางไทยพุ่นล่ะ
เออมีทาง ทางกรุงเทพทางพุ่น ครับโอ้เดินดีแฮงครับพี่น้อง อันนี้ป๋าเราเป็นคนดูแลรถแห่เป็นคนขับรถ
ครับผม
เออบอดให้เบิ่ง ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแลทั้งขั้นนะครับบ่มีงานก็ได้เสร็จได้ล้าง ทำความสะอาดนะครับเพื่อที่ ไปรับงานเจ้าภาพนะ นะครับ นี่รถแห่แหละครับ รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อตามเบอร์นี้เลยนะครับหรือทัก ทักแชทหาเพิ่นก็ได้หรือทักหาผมก็ได้ครับมาเดียวอีเวนต์กรุ๊ปครับยินดีที่ ดูแลให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง ครับมื้อนี้ผมก็ อันนี้คือรถผมครับรถประจำตำแหน่งครับ เวลาเฮ็ดขับไปทำงาน ของ ของเหลือเบียร์เหลืออิหยังเหลือก็โยนใส่ข้างหลังปิดประตูล็อกกับ
นักข่าวอาเซียนตัวจริงเสียงจริง ในรายการ Good Morning อาเซียน
ได้ยินแต่คนเปิดเพลงหมอมๆผู้ใดเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
สรุปข่าวให้คุณทันทุกข่าว ไม่พลาดทุกประเด็นในรายการก้าวทันข่าว คลื่นข่าว
แม่นผู้ใดนี่แม่นผู้ใดนี่
รู้ลึกรู้จริง
แม่บ้านติ
สิ่งที่เป็นข่าว
พี่มัดนะครับแม่บ้านนุ่มโจ ดูแลความสะอาดเฮ็ดกับผงกับข้าวนึ่งข้าวล้างถ้วยล้างจาน ถูบ้านถูเฮียนกวาดเฮียนกวาดซ่านกวาดอยากใหญ่อยู่นี่เบิด มื้อนี้บ่มีเวียก
ข่าวและสาระ
ก็เลยมาเก็บกวาดขาย
รางวัลยอดเยี่ยมนาฏราช
เก็บกะลังขาย
ปีสองพันห้าร้อยห้กสิบสาม
โอ อาชีพเสริมแม่คักอีหลีพุ่น
ความไว้วางใจในแบรนด์เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มสื่อวิทยุ
เออ โอ้เฮ็ดดีเว้ย พ่อบ้านสมหมายไปทางใดนี่
ผลทั้งผล
ที่
งูผล
นี่
เก็บขวดด้วยกันเก็บ
นี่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 
ทุกสิ่งที่เป็นข่าว
อันนี้คือขวดน้ำนี่คือ ศิลปินเฮาเวลาเพิ่นผู้ใดมารับเชิญมีกิจกรรม บ่ว่าสิเป็นแมวลงแมวล่า
วิทยุอสมทเครือข่ายทั่ว
น้ำบอสเราก็สั่งมาให้จากโรงงาน
นี้ไป
น้ำน้ำลำเพิ่น
เสนอ
เออ เป็นน้ำลำเพิ่น กินฟรีครับน้ำดื่มฟรี
นำเสนอความจริง
อันนี้นี่ขวดเครื่องดื่มก็สิเป็นมาแต่พุ่นล่ะมาแต่งานวันเกิดเพิ่นพุ่นล่ะคนมาเที่ยวมานั่นเนาะครับ อันนี้พี่มัดแล้วก็
เป็น
เก็บดูแลความ สะอาดตรงนี้ ไปพายเบิ่งหัวหน้าสมหมาย ประวันสมหมายไปทางไหนเนาะ นี่คือรถศิลปินครับพี่น้องรถศิลปิน ศิลปินหมอลำผู้ใด เอารถมาเอง ก็เอามาจอดไว้นี่ละมาขึ้นรถบัสอยู่นี่มาขึ้น รถไปน้ำกันอยู่นี่ครับรถบัส มื้อนี้เล่นอยู่กรุงเทพครับ โอ้แดดแห้งมื้อนี้ ส่วน นำหาพ่อบ้าน โอ้รูปเพิ่น พวนรูปเพิ่นครับ คักแน่อีหลีครับ โอ้ หาล้านวิวจบแบบเท่ๆ โอ้ยมาดขนาดเลย เฮ้ยขึ้นมาดแถววะ มาดอีหลีหัวหน้า นี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศวันที่ไม่มีคนไม่มีศิลปินอยู่ สิเป็นเงาไงแบบนี้สิมีแต่พ่อบ้านแม่บ้านอยู่ คุณได้ยินแต่เสียง เอาเป็นฝรั่งสิครับ อยู่ประ ประเทศไหนครับนี่ตั้งดาววะ คือบอกฮัลโหลฮัลโหลเพื่อแต่สนี่ สวัสดีครับนี่พ่อบ้านพ่อบ้านสมหมาย
สวัสดีครับโอ้ โป
ดูแลความ
โปมายาม
สะอาด ความเรียบร้อย
ครับ กำลังไอ้เคลียร์ไอ้นี่ไอ้พวกขวดพวกอิหยังเอาไป แปรรูป
พูดแล้ว
พวกลังพวกอิหยังพวกอันนี้มันมันครับมันหก
โอ้ยนี่เรา เปะ
พอดี
ใครก่อนปล่อยมันหกเห็นบ่
แมน นี่แล้ว
นี่ครับคือพ่อบ้านสมหมาย
ครับผม
คนที่ดูแลความสะอาด
นี่ละพี่น้องครับเก็บขวด
ทุกสิ่งทุกอย่างไฟบ่ติด
ครับ
น้ำบ่ไหล
นี่ละ
ตัดยงตัดหญ้ากวาดเฮี้ยนกวาดซ่าน
ครับ
โต๊ะเก้าอี้บ่มีอยู่นี่เบิดรับคงรับแขก
เก็บแต่ง ตั้งให้เบิด
อืม
ตั้งแล้วก็เก็บ
ตั้งแล้วก็เก็บ
ครับ
ซ้อซ้อซ้อไปหำลำเพิ่นสิ
แมนแมนเดี๋ยวใกล้มาแล้วละคนไป
อ๋อ
วางใบายสองอุกวน
อันนี้ครับ เดินทางนี้กับของเพิ่นเบิดละครับพี่โอ้หุ่นดีหลาย หุ่นป้าเขา อันนี้สาปลานี่ก็แต่ว่าสา
ปลาปลาท่านได้ปล่อยอยู่เดี๋ยวรอหัวหน้ามา
สาปลาผมอันนี้ อัน
ไปเอาปลา
พี่สาปลาเพิ่นอยู่ทางพุ่นพุ่น
เอาอันนี้สาปลามาเดียว
เอออันนี้ของผมนี่
เดี๋ยวเพิ่นสิเอาปลามาลงเนี่ยมาเดียวเอาปลาพันเนาะเอาจังสิได้
นี่ สาปลา สาปลาผมดิผู้ใดที่มากินสานี่ต้องมาขอผมก่อนดิ
เออยังมีการมีงานเนาะ
เออ อันนี้ก็โคกเผาผมนี่นี่โคกเผาผมดิ เออ <laughs> โอ้
จัดไป
อันทางพี่พ่อบ้านสมหมายเพิ่นมาเก็บทางพี่ทางพุ่นเพิ่นให้
ครับ
เพิ่นให้แม่บ้านเพิ่นเก็บทางพุ่น ได้ยินแต่เสียงเพลงออมๆโอ้ยว่าสิเฮ็ดอยู่อยู่บ้านนี่แบบนี้เดี๋ยวจังซี่ล่ะนี่
ครับ แม่นครับมันโอเคได้หรอ
ขวดพลาสติกขวดกระป๋องหยังก็โยนใส่โยนใส่โยนใส่ยามมาเก็บขวดออกทีเดียว
ย้อนใส่เลย แม่น คัดแยกออกมาเธอเดียว
แม่น
ได้
บ่แม่นหนูขึ้นแล้วติรถอืมนี่เฮา
จังว่าเด้เพิ่นบ่
โอ้ยบ่
เพิ่นบ่ได้สตาร์ทแต่ตื่นสักเที่ย
เอาออกไปจอดหม้อง ปูนเนี่ย
จังว่ามันต้องเอาไอ้นี่ไหมมันต้องเอาไอ้
แม่นโอ้ยจอดแบบนี้นี่ห้างนี่นี่ ซื้อมาบ่ได้ขี่เลยครับพี่น้องนี่ ซื้อได้นอนจากงานสองสามงานนี่ตัว บ่ได้ใส่ เพิ่นสิขายอยู่เพิ่นบอกผม บ่ได้ขี่เลยครับพี่น้องทะเบียนกับบ่ทันใส่อยู่ครับรถบ้านรถบ้านบอส เพิ่นซื้อมา ทางในก็ตกแต่งบักอย่างดีพุ่นแล้วนี่ทะเบียนบ่ทันใส่อยู่ นี่ การต่อทะเบียนอย่างเดียวซื้อมาบ่ทันได้ใส่อีหยังดีครับนี่รถรถเพิ่น นี่ อีซูซุ หนึ่งร้อยสามสิบแรง รถบ้านรถนอนมีห้องน้ำในตัว มีหม้องที่นอนก็สิบ่กว้างปานใดแต่ว่าก็นอน ก็แบบ คือแคมปิ้งนั่นละง่ายๆนี่จอดข้างรถแห่ สิได้หา รถมาลากออกให้เพิ่น นะครับนี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศที่มือที่บ่มีศิลปิน ศิลปินบ่อยู่ สิเงียบเหงาจักหน่อยครับเงียบเหงาจักหน่อย นะครับเดี๋ยวก็กลับมาแล้วครับวันที่หนึ่งเนี่ยก็เข้าบ้านแล้วครับเปิด ประกาศรับสมัครศิลปินเพิ่มเติมบ่ว่าสิเป็น หลายๆแผนกคอนวอย นักดนตรีแดนเซอร์หมอลำศิลปินหน้าใหม่ก็หลายครับ มามื้อนี้ เข้าบ้านวันที่หนึ่งก็จะได้ร่วมตัวกันอีกเทื่อหนึ่ง นะครับ นี่แหละครับอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับอยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ผมกับคนบ้านนี่แหละครับ คนบ้านไกลเรือนเคียง นี่แหละครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ สดๆบ้านพักสาวหน่อย เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ